ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป
เย่
งั้นเริ่มเลยนะ 3 4 ชื่ออะไรคะ
ลืมไปแล้วล่ะ
ชื่อเล่นล่ะ
ปีเตอร์จ้า
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
เป็นมนุษย์ธรรมดา
วันเกิดล่ะ
31 มีนา
อายุล่ะ
600 กว่าปี
เพศของคุณล่ะ
เป็นผู้ชาย
สูงเท่าไหร่เหรอ
185
อยู่ที่ไหนเหรอ
ไม่บอกหรอก
จุดเด่นล่ะคะ
โมโนโทน
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงทีสิ
โบเคนดับโบเคน
และที่ไหนเหรอ
YouTube จ้า
ตอนทักทายพูดอะไร
Hello everyone.
ตอนจากลาล่ะคะ
Bye bye.
โอชิมาร์กล่ะ
ไม่มีจ้ะ
#live ล่ะ
Greyhead Life
fan art ล่ะ
Greyhead FA
fan name ล่ะคะ
เด็กๆนะเหรอ
สีที่ชอบล่ะคะ
สีฟ้าจ้า
ของที่ชอบล่ะ
Biff PC
ถนัดอะไรอย่างนั้นเหรอ
เล่นเกมมั้ง
ลองบอกรักสักหน่อยได้มา
ก็เป็นแฟนกันไหม
ชอบทานอะไรเหรอคะ
เบอร์เกอร์
ชอบดื่มอะไรเหรอ
โคลา
ชอบมังงะแนวไหน
แนวตลก
แนวอนิเมะล่ะ
แนวชีวิตประจำวัน
เกมสุดรัก
โคตรเยอะ
เพลงที่ชอบล่ะ
เพลงเก่าๆอยู่คนเดียว
ไม่ชอบอะไรเหรอ นับถือใครอยู่
มาซึเระ
ความฝันของเธอล่ะ
1 ล้าน sub
ในตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูเป็นรอบที่ 2 นะ Well then, my name is Peter and I will see you later. Bye bye.